คุณพกภาพลักษณ์ติดตัวไปด้วย จะทำอะไรให้นึกถึงแก่หน้าตาประเทศชาติบ้าง อินเดียฟาดกันเอง หลังเกิดกระแสคลิปไวรัล นักท่องเที่ยวชาวอินเดีย แสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสมระหว่างการท่องเที่ยวในประเทศไทย เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ชาวอินเดียและต่างชาติท่านอื่นๆจะมีความคิดเห็นอย่างไร ต่อประเด็นดังกล่าว
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BangkokTube Akira อีกครั้งนะครับ วันนี้แอดมินก็มีเรื่องราวและความคิดเห็นจากชาวต่างชาติมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็สืบเนื่องมาจากเมื่อหลายวันมานี้นะครับ ก็มีคลิปไวรัลนะครับสำหรับพฤติกรรมไม่เหมาะสมของนักท่องเที่ยวอินเดียในประเทศไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการยืนจับกลุ่มปาร์ตี้กินดื่มบนไฟลท์เที่ยวบินแอร์เอเชียรวมไปถึงมีการจับกลุ่มร้องเล่นเต้นระบำเสียงดังกลางถนนท่ามกลางสายฝนเหล่านี้นะครับ ซึ่งสืบเนื่องมาจากเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ ก็ทำให้ชาวอินเดียท่านหนึ่งนะครับ คุณลอยมาเชโดนะครับ ซึ่งเป็นชาวอินเดียแต่ไม่ได้อาศัยอยู่ในอินเดียนะครับ เข้าไปดู location ก็อยู่ที่ประเทศไทยนะครับ ก็ได้ออกมาฟาดออกมาเรียกร้องนะครับ บอกว่าชาวอินเดียกำลังทำลายภาพลักษณ์ของตัวเองโดยการแสดงพฤติกรรมแย่ๆในประเทศไทยนะครับ โดยเขาก็ให้คำอธิบายเพิ่มเติมไว้นะครับ บอกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นสำหรับชาวอินเดียนะครับ ที่ปีนี้ 2024 เนี่ยมีชาวอินเดียเดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทยมากกว่า 2 ล้านคนนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์นะครับ แต่อย่างไรก็ตามในขณะที่ฉันฉลองความสำเร็จนี้นะครับ ฉันก็อยากที่จะแก้ปัญหาที่สำคัญเช่นกันนะครับ มีชาวอินเดียจำนวนมากนะครับ ประพฤติพฤติกรรมไม่เหมาะสมนะครับ และก่อปัญหาระหว่างการเดินทางและท่องเที่ยวในประเทศไทยนะครับ และในยุคดิจิตอลในปัจจุบันนี้นะครับ พฤติกรรมที่ไม่ดีเหล่านี้มันสามารถแพร่กระจายไปสู่โลกโซเชียลนะครับ ผ่านสมาร์ทโฟน กล้องวงจรปิด และโซเชียลมีเดียต่างๆ สิ่งนี้ไม่เพียงแต่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงของบุคคลเหล่านั้นที่เกี่ยวข้องนะครับ แต่ยังส่งผลกระทบต่อการรับรู้อินเดียในภาพรวมด้วยนะครับ วิดีโอนี้เขาก็เลยจะออกมาประกาศสาธารณะนะครับ เรียกร้องนะครับว่าชาวอินเดียนักท่องเที่ยวอินเดียทุกคนเนี่ยโปรดจำไว้ว่าเมื่อคุณเดินทางเนี่ยคุณจะต้องพกเอาภาพลักษณ์ของอินเดียติดตัวไปด้วยทุกที่ การกระทำของคุณไม่เพียงสะท้อนถึงตัวคุณเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงคนอินเดียทั้งชาติด้วยนะครับจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องเดินทางด้วยความเคารพ ความรับผิดชอบ ความเคารพต่อประเทศที่คุณกำลังไปเยือน พฤติกรรมของคุณส่งผลกระทบเชิงบวก เชิงลบต่อนักท่องเที่ยวชาวอินเดียรุ่นต่อต่อไปนะครับ ก็โปรดเรียนรู้วิดีโอนี้เพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับเหตุการณ์สำคัญและความท้าทายเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวของชาวอินเดียในประเทศไทยนะครับ รวมถึงกิจกรรมทางวัฒนธรรมเช่นดีวาลี งานแต่งงานของชาวอินเดียที่มีงบประมาณสูง และจำนวนนักท่องเที่ยวชาวอินเดียที่เพิ่มขึ้นอย่างมาก อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของประเทศไทยกำลังเฟื่องฟู ด้วยเที่ยวบินที่เพิ่มขึ้น จุดหมายปลายทางใหม่ๆ ซึ่งนี่เป็นโอกาสที่น่าตื่นตาตื่นใจของชาวอินเดียนะครับ โปรดเดินทางด้วยการรักษาความเคารพ มีความรับผิดชอบ และทำให้อินเดียภูมิใจในทุกที่ที่คุณไปนะครับ นั่นก็เป็นคำกล่าวจากคุณลอยมาเชโดนะครับ หลังจากคลิปวิดีโอนี้ถูกเผยแพร่ไปก็มีชาวต่างชาตินะครับ เข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้ไว้เป็นจำนวนมากนะครับ ก่อนจะไปรับฟังความคิดเห็นเพื่อนๆสามารถสนับสนุนการทำงานของแอดมินและทีมงานนะครับ โดยเข้าไปช้อปปิ้งที่ Akira Store นะครับ จิ้มเข้าไปแล้วมันจะลิงก์ไปที่ Shopee นะครับ จากนั้นเพื่อนสามารถช็อปสินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวันได้เลย แต่ product ที่แนะนำเป็นพิเศษคือมิโอริส วิตามินเม็ดฟูสกัดคุณภาพสูงดีต่อสุขภาพ 3 หลอด 150 บาทนะครับ คุ้มยิ่งกว่าแฟตปลาทอง แต่ถ้าเพื่อนๆไม่สะดวกช้อปปิ้งแค่กดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ หรือ Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อไป และเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดีๆต่อไปในอนาคต จากช่อง BangkokTube Akira ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ชาวอินเดียท่านแรกเข้ามาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า มันเป็นเรื่องที่น่าตลก เมื่อเราประพฤติตัวไม่ดี แล้วถูกเลือกปฏิบัติ เรากลับตะโกนว่านั่นคือการเหยียดเชื้อชาติ ท่านต่อมาบอกว่าในฐานะคนอินเดีย ฉันเดินทางไปหลายประเทศ ฉันคิดว่าคนของเรายังขาดสามัญสำนึกของพลเมือง สุขอนามัย และการเคารพต่อวัฒนธรรมของผู้อื่น ท่านต่อมาบอกว่าการเข้าถึงที่ง่ายดายนำสิ่งนี้มาสู่ประเทศไทย ในฐานะชาวอินเดีย ฉันอยากบอกประเทศไทยว่าคนอินเดียควรต้องขอวีซ่าจากสถานทูตก่อนขึ้นเครื่องมายังประเทศไทยนะครับ ก็คือให้ยกเลิกฟรีวีซ่าแล้วก็คัดคนเข้าประเทศเลยนะครับ อันนี้แอดมินก็เห็นด้วยนะครับ เราก็ต้องคัดนักท่องเที่ยวคุณภาพบ้างอะไรบ้างนะครับ ท่านต่อมาบอกว่าตอนที่ฉันอยู่ในประเทศไทย ฉันใส่ใจกับพฤติกรรมของฉันเป็นอย่างมาก ถึงกระนั้นผิวของฉันก็มีสีน้ำตาลเข้ม ฉันเดาว่ามันดูได้ชัดเจนว่าฉันมาจากอนุทวีป อย่างไรก็แล้วแต่พนักงานบริการก็ดีกับฉันเสมอ ฉันเดาว่าเราคงถึงวาระแล้ว และภาพลักษณ์ของเราไม่สามารถปรับปรุงได้ ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม ท่านต่อมาบอกว่ามันเป็นความจริงที่พวกเราจะถูกเหมารวม เพราะชาวอินเดียแดงที่ยังคงคิดว่าพวกเขาสามารถอวดความมั่งคั่ง และทำทุกอย่างที่พวกเขาต้องการ และถ้าใครพูดอะไรก็ตาม พวกเขาก็จะพูดอย่างภาคภูมิใจว่าโจอูกานาเฮอูกาลี พวกเราในฐานะชาวอินเดียจำเป็นต้องเรียนรู้มารยาทขั้นพื้นฐาน ปล่อยวางการเรียนรู้มารยาทของราชวงศ์ นี่เป็นกรณีที่ชัดเจนว่าเงินไม่สามารถซื้อการศึกษาของคุณได้ ท่านต่อมาก็เข้ามาตั้งคำถามนะครับ บอกว่าจะมีคนไทยสักกี่คนที่อยากจะไปเที่ยวอินเดียบ้าง ฉันเดาว่าไม่มีเลย ท่านต่อมาบอกว่าขยะก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีในอินเดียเช่นกัน สถานที่เดินป่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะเต็มไปด้วยขวดน้ำ ท่านต่อมาบอกว่าการฝึกอบรมเรื่องความรู้สึกไวต่อวัฒนธรรม ควรบังคับใช้สำหรับอินเดียทุกคนที่เดินทางไปต่างประเทศเป็นครั้งแรก ท่านต่อมาบอกว่ามันช่างเป็นเรื่องที่น่าเศร้า เพราะคน 80% ของอินเดียที่เหลือก็ถูกตัดสินเช่นกัน ท่านต่อมาบอกว่าในฐานะคนอินเดีย ฉันไม่เคยทำอะไรแบบนี้ในชีวิตเลย 15 ปีที่ผ่านมาของฉันอาศัยอยู่ที่นี่ และผู้คนก็ชอบฉัน ฉันรักกรุงเทพ สวัสดีขอบคุณครับ นั่นแหละครับหม้อหลอมรวมนะครับ ต่างชาติคนไหนมาอยู่ประเทศไทยนานก็จะมีบุคลิกลักษณะกลายเป็นคนไทยไปเลยนะครับ ท่านต่อมาบอกว่า ฉันเพิ่งได้ดูวิดีโอของคุณ และฉันก็เห็นด้วยกับคุณอย่างที่สุด ฉันอาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกา และที่นี่มีคนอินเดียที่ฉันรู้จัก เป็นทั้งแพทย์ วิศวกร ผู้เชี่ยวชาญ และทุกคนล้วนเป็นคนดี ฉันเพิ่งกลับจากพัทยาประเทศไทย ชาวอินเดียที่ฉันพบที่นั่น แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ที่ถนนเลียบชายหาด พวกเขาพยายามเสนอสาวๆมาให้ฉัน ฉันบอกคุณเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพราะฉันรู้จักฟรีแลนซ์ที่นั่น พวกเขาเดินกันเป็นกลุ่ม และพยายามหลอกลวงผู้คน พวกเขาพยายามหลอกฉันหลายครั้ง พวกเขาแค่มองหาบางสิ่งบางอย่างและยื่นข้อเสนอ พวกเขาเป็นนักต้มตุ๋น พวกเขาทำให้ฉันไม่ประทับใจเลย จากเมนนี้ก็ขอแรงเจ้าหน้าที่หน่วยงานผู้เกี่ยวข้องนะครับ ลงสอดส่องดูแลกวาดล้างนักต้มตุ๋นชาวอินเดียริมหาดพัทยาด้วยนะครับ ขนาดต่างชาติเข้ามาเขายังรับรู้ได้เลยนะครับ ท่านต่อมาบอกว่าเมื่อไหร่อินเดียจะเปลี่ยนแปลง ท่านต่อมาก็เข้ามาถามนะครับว่าคุณเห็นคลิปพฤติกรรมไม่เหมาะสมของบล็อกเกอร์อินเดียที่ชื่อว่าโกโบกันนาดิกาในโรงแรมแห่งหนึ่งในกรุงเทพไหม เกี่ยวกับการแต่งกาย คุณช่วยตรวจสอบและแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนั้นในวิดีโอของคุณได้หรือไม่ ภายใต้เมนนี้ก็มีคนเข้ามาตอบนะครับ บอกว่าโกโบกานาดิกานะครับทำทั้งถูกและผิด เขาถูกที่จะโต้แย้งขอเหตุผลถึงการถูกปฏิเสธไม่ให้เข้า แต่เขาผิดที่ยังคงถ่ายวิดีโอต่อในเมื่อพนักงานสาวคนนั้นขอให้เขาหยุดถ่ายอย่างสุภาพมาก ถ้าโกโบกันนาดิกาอยู่ในประเทศอื่น เขาจะถูกจับใส่กุญแจมือ ท่านต่อมาบอกว่า Bollywood Effect นะครับ ก็คือเป็นผลกระทบจากบอลิวูด ท่านต่อมาบอกว่าฉันเป็นชาวศรีลังกาที่มาเยือนประเทศไทยต่อเนื่องตั้งแต่ปี 1980 ฉันพบว่าคนไทยมีความเป็นมิตรมาก ท่านต่อมาบอกว่าฉันเห็นกับตามีถังขยะอยู่ใกล้ๆเลยแต่พวกเขาไม่ทิ้งขยะลงในถัง ท่านต่อมาบอกว่าทั้งหมดก็เหมือนกับการเดินทางไป UAE พฤติกรรมเดียวกันทุกประการบนสายการบินเอมิเรตส์ท่านต่อมาบอกว่าฉันคิดว่าคนอินเดียมีชื่อเสียงที่ไม่ดีในประเทศไทยเสมอ ท่านต่อมาบอกว่าฉันเคยประสบมาเกือบทุกอย่างที่อธิบายไว้ในวิดีโอนี้แต่ฉันไม่คิดว่าชายคนนี้เข้าใจขนาดของปัญหาสิ่งนี้กำลังเกิดขึ้นเป็นวงกว้างทั้งในแคนาดาและสหราชอาณาจักรมีปัญหาอย่างแน่นอนแคนาดาและ UK ก็มีชาวอินเดียอพยพไปอยู่เยอะนะครับ ครับเดี๋ยวเราส่งท้ายกันอีก3ความเห็นสุดท้ายนะครับท่านนี้บอกว่าได้โปรดเถอะพวกคุณคิดในแง่ดีเราต้องการได้รับความเคารพจากพฤติกรรมที่ดีของเราท่านต่อมามาขอนะครับบอกว่าคุณลอยคุณช่วยทำคลิปวิดีโอเคล็ดลับเกี่ยวกับการเพลิดเพลินในประเทศไทยสำหรับนักท่องเที่ยวอินเดียธรรมดาทั่วไปแบบฉันหน่อยท่านต่อมาบอกว่าเนื่องจากชาวอินเดียเศรษฐกิจของประเทศไทยจะเปลี่ยนแปลงไป
ครับและนั่นก็เป็นเรื่องราวและความคิดเห็นจากชาวต่างชาติที่มีต่อพฤติกรรมชาวอินเดียในประเทศไทยนะครับเพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นว่าอย่างไรอย่าลืมเปิดคอมเมนต์ใต้คลิปแลกเปลี่ยนพูดคุยสนทนาในเชิงสร้างสรรค์กันได้นะครับและถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ที่แอดมินนำมาเสนอในวันนี้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์หรือ Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อไปและเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดีๆต่อไปในอนาคตจากช่อง BangkokTube Akira ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ เอาละครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังอยู่ต่อขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Akira Store ครับวันนี้เราจะมาแนะนำวิตามินคุณภาพดีจากเยอรมันวิตามินเม็ดฟู มิโวลิสนะครับ
วันนี้แอดมินจะต้องเติม B12 นะครับเพราะว่า B12 เนี่ย
มีส่วนสำคัญในการส่งเสริมการทำงานของระบบประสาทและสมองโดยตรงนะครับและสมองของแอดมินวันนี้ก็คือใช้งานหนักมากแต่ 9 โมงถึง 6 โมงเย็นทำงานประจำด้านการท่องเที่ยวครับต้องจำข้อมูลแต่ละประเทศรวมถึงข้อมูลของลูกค้าและซัพพลายเออร์ต่างๆตกเย็นมา 6 โมงเย็นถึง 3 ทุ่ม 4 ทุ่มก็ต้องมานั่งทำคอนเทนต์หาคอนเทนต์ใจฟูมาฝากทุกคนกันครับ ก็เลยต้อง ส่งเสริมสมองและประสาทนะครับจะได้ มีสมองที่ดีในการทำงานต่อไปนะครับ วิตามินเม็ดฟูอันนี้แอดมินรู้จักครั้งแรกตอนไปเที่ยวเยอรมันเมื่อปี 2019 นะครับซึ่งไกด์เขาก็แนะนำว่าที่เยอรมันขายเนี่ย1ยูโรแต่ประเทศไทยสมัยนั้นขาย 150 บาทนะครับ สมัยนั้นยังไม่เป็นที่นิยม หลังจากนั้นวิตามินเม็ดฟู่นี้ก็เริ่มเป็นที่นิยมเรื่อยๆนะครับ จนมีการนำเข้ามามากขึ้น เกิดการแข่งขันด้านราคา ตอนนี้ราคาอยู่ที่หลอดละ 50 บาทได้ 20 แท็บเล็ตนะครับ เพื่อนๆสั่ง 3 หลอด 150 บาท สามารถทานได้ 2 เดือนถือว่าคุ้มต่อการลงทุนในสุขภาพของเรานะครับ เพราะว่าร่างกายของเรายังต้องการวิตามินทุกวันนะครับ ถ้าเพื่อนๆทานผักผลไม้หรือว่าอาหารที่มีวิตามินครบถ้วนมั่นใจก็ไม่จำเป็นต้องเติมต้องเสริม แต่ถ้าไม่ถึงเนี่ยมันต้องจำเป็นนะครับ เพราะว่าร่างกายของเราไม่สามารถขาดวิตามินได้ ขาดวิตามินแล้วร่างกายของเราก็จะไม่แข็งแรงนะครับ แต่ในทางกลับกันถ้าวิตามินเราครบร่างกายของเราก็จะแข็งแรงทำงานให้กับเราได้ไปจนชั่วชีวิตเลยนะครับ นอกจากเติมวิตามินคุณภาพสูงนะครับ แอดมินก็วัยนี้ริ้วรอยเริ่มมานะครับ ก็ไม่ได้เด็กแล้วนะครับ ก็เลยจะมีสกินแคร์มาแนะนำนั่นก็คือ L'Oreal Paris Revital Lift ซึ่งมีส่วนผสมของ Pro Retinol ครับขณะนี้เป็นเวลากลางคืนนะครับ ก็ต้องใช้เป็น night cream นะครับ มันก็จะมี day cream ด้วย ตอนนี้มีจัดโปรอยู่ที่ 344 บาทนะครับ ก็สามารถสั่งได้นะครับ เราก็จะมาทากันให้ดูสดๆเลยครับ แอดมินก็จะ มั่นใจ รีวิวหรือว่านำมาจำหน่ายแค่ สินค้าที่ใช้เองจริงๆเท่านั้นนะครับ ระหว่างรอเม็ดวิตามินกำลังละลายนะครับ ก็เติมสมองแล้วก็ต้องเติมผิวด้วยนะครับ ต้องออกกล้องบ่อยนะครับ ซึมซับเร็วใช้ดีไม่เหนียวเหนอะหนะ ที่สำคัญ เป็น สกินแคร์ต่อต้านริ้วรอยที่ราคาเข้าถึงได้กระปุกละ300 กว่าบาทแล้วแต่ช่วงโปรโมชั่นนะครับ นี่แหละครับทาเป็นประจำแอดมินก็ใช้มาหลายปีแล้วครับ ทาแล้วก็เห็นผลแบบแอดมินแล้วเพื่อนๆก็ตัดสินเอาแล้วกันนะครับ ว่าจะใช้ต่อหรือไม่ใช้ต่อ นี่ก็ไม่บังคับแต่ว่าอยากรีวิวนะครับเราต้องเติมอาหารสมองนะครับ โอ้ลืมอย่างหนึ่ง วิตามินเม็ดฟู่นี้เขาระบุเป็นแบบว่าเฉพาะ หลอดหนึ่งเป็น B12 หลอดหนึ่งเป็นธาตุเหล็ก หลอดหนึ่งเป็นวิตามินซีนะครับเป็นตัวเน้นเราต้องเติมตัวรวมด้วยก็คือเซนทรัม A2 Zinc นะครับเพราะว่าแต่ละวันนี้ร่างกายของเราต้องการหลายวิตามินนะครับเพราะฉะนั้นเรา ต้องมีตัว base หรือว่าตัวรวม แต่ถ้าวันไหนเหน็ดเหนื่อยส่วนไหนของร่างกายเหน็ดเหนื่อยสมองอย่างนี้เหน็ดเหนื่อยสมองก็ต้องเติม B12 เข้าไปแต่ถ้าวันไหนหน้าแบบโทรมหน้าเริ่มแบบไม่เปล่งปลั่งก็ต้องเติมตัววิตามินซีหรือไม่ก็ธาตุเหล็กนะครับจะได้ต่อต้านอนุมูลอิสระ โอ้สมองไหลลื่นขึ้นมาทันทีเลยครับ นะครับ สุดท้ายก็อยากจะฝากบอกว่าสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ยิ่งถ้าเราอายุเริ่มเยอะแล้วเซลล์ต่างๆของร่างกายเนี่ย เริ่มทำงานไม่ได้เหมือน สมัยเป็นหนุ่มสาวนะครับ การ ตัวช่วยเสริมให้เซลล์ของเราทำงานได้ปกติจึงสำคัญ เพื่อให้เรามีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ แต่อย่าลืมว่าต้อง รับประทานอาหารให้ครบ5หมู่และออกกำลังกายเป็นประจำนะครับ ร่างกายทำงานให้เราตลอดชีวิต เราก็ต้องตอบแทนร่างกายของเราด้วยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ ที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ